โอเคค่ะ มาดูนะคะ วันนี้นะคะ ครูดาด้าก็จะมา เปิดนี่ตู้อบสมุนไพรยุคโควิดนะคะ ตู้อบสมุนไพรยุคโควิด ดู ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นควันไหม เห็นควันไหมเห็นควันไหม นี่ เราเข้าไปดูควันข้างในกันนะคะ นี่เห็นไหมคะควันดูจากรูนี่ก็จะเห็นนะคะ ควัน ลอยเป็นควันขาวๆนะคะ เราก็ไปดูตรงนู้นนะคะ เข้าไปดูด้านใน
เอาถ่ายผ้าก็ไปนั่นก่อน
เข้าไปดูด้านในตรงนี้เห็นไหมคะ จะเป็นควันนะคะ เห็นไหมพุ่งออกมา เป็นควันพุ่งออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ในห้องก็จะ เนี่ยค่ะ นี่ ในห้องแล้วก็ จะเป็นห้อง สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นละอองนะคะ เป็นไอน้ำที่เรา ต้มสมุนไพรเมื่อกี้ก็ลอยเข้ามาแบบนี้นะคะ ในห้องก็จะเต็มไปด้วย ในห้องนี้ก็จะเป็นควันเป็นไอน้ำนะคะ เป็นละอองทั่วห้องเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะนั่งอบ นะคะ เราก็จะนั่ง อยู่ในห้องนี้นะคะ ก็จะมีแต่ละออง ก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไรนะ สดชื่นนะคะ เราได้สูดดมเข้าไปนะคะ สมัยก่อนนะคะ ก็ พ่อของคุณครูนะคะ ก็เคยได้รับสารพิษมาแล้วก็ รักษากับหมอที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ก็ไม่หายนะคะ แต่ก็ มารักษาแบบสมุนไพรแบบนี้นะคะ จนตอนนี้นะคะ ก็หายดีเป็นปกตินะคะ นี่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่ายาสมุนไพรแบบ คิดค้นของคน สมัยก่อนแบบบ้านๆของเราเนี่ยนะคะ ใช้ได้ดีมากๆ สมุนไพรค่ะ ชัดเท่าไหร่นะคะก็ จะเป็นละอองนะคะ มันก็จะเป็นขาวๆนะคะ เป็นละอองขาวๆทั่วห้องเลยนะคะเห็นไหมคะ มันก็จะสดชื่น ก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ในนี้สักพักหนึ่งนะคะ จน เนี่ยค่ะ ตัวเราก็จะเริ่มเปียกนะคะ เพราะไอ้น้ำที่ลอยมาเนี่ย มันก็จะมาเกาะที่ตามเนื้อตัวเรา เราก็จะสูดดมเข้าไปนะคะ มันก็จะ สดชื่นมากๆค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็น ควันขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ในห้องนะคะ ในห้องที่เราอบไปก็จะเป็นควันลอย ขาวในทั้งห้องแบบนี้เลย โอเค